รับแจ้งเกิดทั่วไทย
และนี่คือช่วงเซียนแบบนี้มีเกิดแบบสุ
เซียนแบบนี้มีเกิดแบบสุด
ดๆฮัลโหลครับผม ฮะ ฝึกปลาได้ชื่ออะไรนะโรเบิร์ตอยู่ไหนนะ โอเอซิสซีเวอร์โอ้ยผมไปไม่ถูกหรอกแม่ผมอยู่จันทร์
ๆเฮ้ยพี่เบียร์อยู่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอางานก่อนหาโอเอซิสซีเวอร์ฮะ
อยู่นี่ นี่
ติ๊งตองจริงๆเลยนะเนี่ยว่าแต่ว่าเข้าไปหาตาโรเบิร์ตข้างในดีกว่าฝึกปลาได้อย่างนี้ต้องไม่ธรรมดาแน่นอนตาเบียน้องหญิงหญิง
เฮ้ยระเบิดระเบิดนี่ไงระเบิดไปดิ
มาแล้ว
พี่ครับ
แสดงว่ามีธุระด่วนมาเดี๋ยวเดี๋ยวโรเบิร์ตโรเบิร์ตไปไหน
พี่นี่ครับพี่
เอาเฮ้ย
เอตาโรเบิร์ตทำไมรีบร้อนซะขนาดนั้นแล้วซื้อโน่นซื้อนี่ไปให้ใครเนี่ย
จะไปไหนมาไหนนักหนาเนี่ยปวดหัวแล้วเนี่ย
เออยุ่งจังเลยเนี่ย
ไปฝึกปลาพี่
เฮ้ยฝึกปลาก็ฝึกในบ่อน้ำเนี่ยที่เห็นถือของไปถือของมา
พี่รู้หรือเปล่าผมฝึกปลาอะไร
ปลาอะไร
ปลาวาฬพี่
ฝึกปลาวาฬแล้วไงก็ไม่เห็นต้องเหนื่อยขนาดนี้เลย
วานไปนู่นไปนี่เลยครับไม่หยุดเลย
อ๋อ
นั่นไงฝึกปลาอะไรไม่ฝึกดันมาฝึกปลาวาฬก็เลยโดนเจ้าปลาวาฬทั้งวันเลยใช่ไหมตาโรเบิร์ตแหมน่าสงสารจริงๆเลยนะพ่อคุณ
โอ้ยแล้วจะได้เรื่องไหมเนี่ย
ไปหาอาจารย์ตอมเถอะพี่
ทำไมอ่ะ
เขาฝึกโลมาเก่งขั้นเทพเลยพี่
ฮะอะไรนะตาโรเบิร์ตเชื่ออาจารย์ต๋อมฝีมือการฝึกโลมาขั้นเทพเลยเหรอถ้างั้นก็ต้องลุยไปหาอาจารย์ต๋อมซะหน่อยแล้วล่ะครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราอยู่กับครูต๋อมสวัสดีครับครูต๋อมครับครูต๋อมครับ
สวัสดีค่ะ
และนี่คืออาจารย์ต๋อมศักดิ์ชัยพรหมพรตหัวหน้าครูฝึกโลมาที่โอเอซิสซีเวิลด์แห่งนี้อาจารย์ต๋อมเล่าว่ากว่าจะฝึกโลมาได้จะต้องใช้เวลาศึกษานิสัยของโลมาถึงสามเดือนหลังจากนั้นจึงเริ่มสร้างความคุ้นเคยด้วยการลงไปคลุกคลีกับโลมาในน้ำด้วยการให้อาหารและสัมผัสตัวจนโลมาคุ้นเคยจึงสามารถทำการฝึกได้และอาจารย์ต๋อมก็กำลังจะพาเราไปชมที่บ่อฝึกโลมากันครับ
ชักอยากจะแบบว่าสัมผัสแบบใกล้ชิดอ่ะ
อ่ะ
จะได้ไหมคะครูต๋อม
อ่ะจับเลยจับเลย
ไม่ไม่ใช่สัมผัส
เอาล่ะครับหลังจากที่ได้สัมผัสกับเจ้าโลมาตู้เป็นๆแล้วตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับที่จะมาชมโชว์ของเหล่าบรรดาโลมาแสนรู้ว่าแต่ว่ากติกาในการแจ้งเกิดนั้นต้องบอกว่ากติกาไม่ธรรมดาแน่นอนครับ
ทีนี้นะครับมาสู่กติกาในด่านแรกของเรานะครับ
อืม
กิจกรรมอันแรกมาก่อนเลยนะครับขั้นพื้นฐานง่ายๆเลยคือเล่นโดยที่ไม่เล่นกับอุปกรณ์นะฮะ
และสำหรับกติกาในด่านแรกก็คือการฝึกโลมาโดยไม่ใช้อุปกรณ์ครับพูดง่ายๆก็คือการใช้มือสั่งเจ้าโลมานั่นเองครับ คำสั่งแรกก็คือการสั่งให้โลมาหมุนตัวนั่นเองหมาครูฝึกวาดนิ้วเป็นวงกลมเจ้าโลมาก็หมุนตัวตามอย่างว่านอนสอนง่ายๆเลยนะครับแหมเก่งๆอย่างนี้ก็ต้องให้รางวัลเจ้าโลมากันหน่อยแล้วล่ะครับครูฝึกครับ
ตอนนี้นะครับครูฝึกของเรานะครับพร้อมอยู่ตรงนู้นเรียบร้อยแล้วนะครับและครูต๋อมบอกมานะครับว่าจัดชุดใหญ่ไว้ให้ชมด้วยจะเป็นยังไงนะครับมาดูพร้อมกันครับผม
ครับผม
ต้องบอกว่าเจ้าโลมาเนี่ยแสนรู้จริงๆเลยนะครับสำหรับโชว์ชุดใหญ่ของเหล่าบรรดาโลมาแสนรู้ยังครับยังไม่จบมาดูกติกาในด่านต่อไปดีกว่านะครับ
แต่ความน่ารักไม่มีผลกับกติกาในด่านสุดท้ายของเราเป็นไรเดียน้องหญิง
เห็นครูต๋อมบอกว่าสกีโลมาค่ะ
เย้เล่นสกีโลมาเนี่ยนะ หมายถึงคนเหยียบไปที่ปลาโลมาแล้วปลาโลมาก็ว่ายไปเรื่อยๆโดยที่คนอยู่บนปลาโลมาเนี่ยนะว้ายจะเป็นไปได้ยังไงถ้างั้นก็มาชมพร้อมๆกันเลยครับ เป็นยังไงล่ะครับต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆเลยนะครับสำหรับความสามารถในการฝึกโลมาของอาจารย์ต๋อมศักดิ์ชัยพงษ์พรตรายการรับแจ้งเกิดทั่วไทยปีสี่ก็ขอการันตีในเวทีรับแจ้งเกิดทั่วไทยเป็นที่เรียบร้อยครับ
วันนี้เนี่ยทางรายการรับแจ้งเกิดทั่วไทยค่ะ ก็มีเกียรติบัตรมอบให้กับอาจารย์ต๋อมแล้วก็คณะครูฝึกทุกคนด้วยค่ะ
นี่ครับขอบคุณครับขอบคุณครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับเรายังมีเสื้อจากครอบครัวสบายดีทีวีมอบให้ด้วยครับ
รับแจ้งเกิดทั่วไทย รับแจ้งเกิดทั่วไทย
ความสามารถสุดยอดขนาดนี้จะให้เกียรติบัตรก็คงจะไม่ได้นะคะ คราวนี้ขอมอบเสียงเพลงเพราะๆให้ด้วยค่ะ ว่าแต่พี่เอ๋ผู้จัดการฝ่ายการตลาดและประชาสัมพันธ์นะคะ อยากได้เพลงอะไรคะ
ของใบเตยเลยค่ะ
ใบเตยเพลงอะไร
ยังมีอยู่ไหมผู้ชายแบบนั้น
โอ้โห
โอ้ ถ้าชอบขนาดนั้นนะคะ ไปชม เอ็ม วี กันเลยค่ะ ยังมีอยู่ไหมผู้ชายแบบนั้นค่ะ
โอ้โห เพลงเพราะมากๆเลยชอบจริงๆเลยแหมคุณครูครับชอบบอลไหมครับ
ชอบครับ
ถ้าชอบบอลนะครับวันนี้เรามีบริการดีๆมาฝากครับผมนั่นก็คือกล่องรับสัญญาณทีวีดาวเทียมซันบ็อกฮิตคุ้มดีไม่มีรายเดือนครับผม
วันนี้ อาร์ เอส ภูมิใจเสนอ มหกรรมความบันเทิงแห่งชาติ กับกล่องรับสัญญาณทีวีดาวเทียมซันบ็อกซ์ซุปเปอร์ฟันกล่องที่รวบรวมทั้งสาระและความบันเทิงอย่างครบครันสำหรับทุกคนในครอบครัว เอาใจคุณผู้ชาย ด้วยช่องข่าวที่เกาะติดทุกความเคลื่อนไหว ครอบคลุมทุกข่าวสาร และคอนเทนต์กีฬามันๆระดับโลกที่นี่ที่เดียว อย่างลีกฟุตบอลลาลิก้าสเปนสำหรับคุณผู้หญิงต้องนี่เลย หลากหลายวาไรตี้ทั้งซีรีส์และเกมโชว์ส่วนคุณหนูสนุกไปกับการ์ตูนและสารคดีส่งเสริมการเรียนรู้ ครบรสทุกความต้องการสำหรับทุกคนในครอบครัว พิเศษติด Sunbox วันนี้มีสิทธิ์ลุ้นทัวร์ตะลุยสเปน พร้อมเชียร์ฟุตบอลลาลิก้าสเปนแบบติดขอบสนามกันฟรีๆ รวม ยี่สิบ ที่นั่ง มูลค่ากว่า สาม ล้านบาท กล่องมหาสนุกดูฟรีไม่มีรายเดือน ต้อง Sunbox Super Fun เท่านั้น หาซื้อได้ที่ร้านจำหน่ายจานดาวเทียมทั่วประเทศ สอบถามเพิ่มเติมโทร หนึ่งเจ็ดแปดหนึ่ง
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับเวลาของทางรายการหมดแล้วพวกเราร
รั
บัแจ้งเกิดิ
บแจ้งเก ดทั่ว
ทั่วไทยปี
ไทยปีสี
สี่
่
ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาลงมาเลยเร็ว
แปรงสีฟันซอลรับแจ้งเกิดทั่วไทย